第五航空戦隊旗艦、
Guten Tag เหล่ากันทุกท่านครับผม
昇格です。
ตอนนี้อยู่บนเรือโชโกคุเล่นโดย HardtobTV ยูกินะ
一向さんの先輩たちについて、
อ่ะ อ่ะยูคิอืมก็อันเดียวกันแหละครับ <laughs> โอเค
先輩たちを目標に頑張ります。
อ่ะเช็คเลยชื่อห้องครับผม ห้องนี้
ってどう？
tier หกถึง tier แปดครับผม เรือบรรทุกเครื่องบินฝั่งละหนึ่ง เรือลาดตระเวนฝั่งละหก
今のは、
และเรือประจำบานฝั่งละห้านะครับ
わざと、ですよ。
อ่า ก็ ฝั่งตรงข้ามก็ โชคุเนาะ ก็บินมาเจอกันแล้วก็ฉีกออกไป ไม่มี ไม่มีปัญหา อืม อ่ะ สำหรับ คนที่ถามชื่อผมเนาะ ก็ผมได้บอกในไลฟ์ไปแล้ว แต่เดี๋ยวบอกย้ำอีกทีในคลิปนี้เลยกันนะว่า เรียกผมได้สองชื่อนะ ก็คือ อ่า เอริก นะครับผม เอริก นะ หรือ ยูกิ หรือยูคิก็ได้นะครับ อันนั้นได้หมดนะ อ่า โอเค โจมตีโอชาคอฟครับผม ซึ่ง เอ เอ นี่เขาหนักมาก แล้วเราก็โจมตีพลาดด้วยนะ ข้ามหัวไปหน่อย ไม่หน่อยอ่ะ เยอะเลยแหละ อ่า แล้วก็ พลาดไปแล้วก็แก้มือครับ ฝั่งโซนดีนะ ก็ดู ลื่นๆอยู่ เดี๋ยวเราไปดูบ้างครับ มันมืดๆ ไม่มี Data อะไรให้เพื่อน เดี๋ยวเราต้องไปช่วยดูนะว่ามีใครอยู่ตรงนั้นไหม ซึ่ง สันนิษฐานก่อน ฝั่งโซน A มีดัลลัส นางาโตะสองลำ โอซาคอฟ บอส แล้วก็โมนาคที่เพิ่งปรากฏขึ้น แสดงว่าฝั่งนี้นะจะจะมี นิวเม็กซิโก อลาบามา โมงามิ อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ ไล่ไปประมาณนี้ก่อน เราเจอเมลโคแล้วครับ อ่ะ อลาบามาโผล่นี่แสดงว่า นิวเม็กซิโกจะอยู่หน้าโซน D นะ ทิ้งเครื่องบิน fighter ไว้เพื่อ spot ให้เพื่อนนะ เพราะว่าเผื่อเราจะไม่มาอีกสักพักหนึ่ง นูเรมเบิร์กครับผม หลบหลังภูเขาพอดี และเมลโคนะ ก็ปล่อยเครื่องบิน fighter มา เราเจอนิวเม็กซิโกแล้ว โจมตีฉีกขวาครับ โดนเกี่ยวไหม โดนเกี่ยวกลับ เล่นใหม่ครับ ดาลัสเดินขึ้นหน้าโซน A นะ ผมก็ขอเพื่อนให้ช่วยโฟกัสหน่อย ก็เพื่อนก็โฟกัสอยู่แล้วแหละ ก็ย้ำนะ ย้ำสั่งย้ำไว้ก่อน ตีไปเก็บหนึ่งรอบครับ เพราะว่าศัตรูนี่ เอ เอ หนักนะ ผมก็ save เครื่องบินก่อน เรียบร้อยครับผม ดาลัสโดนจมไปแล้วนะครับ ตรงนี้เรามาดูโอชาคอฟบ้างนะครับ เขากำลังเดินกลับเราก็ มาโจมตีเลย ทิ้งไปครับผม อ่า แล้วกลับครับผม ไม่ต้องรอดูผลงานนะ และเครื่องบินตอกำลังบินกลับมาพอดีเนาะ อ่า ระลอกนู้นเลย แต่ว่าผมเอา เอาบอมมาเล่น ตอโดนโอชาคอฟแค่ลูกเดียวนะครับ ก็ทำ damage ได้ไม่ดี ตอนนี้เราได้แค่หมื่นเก้านะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบร้อนให้มาก ใจเย็น ใจเย็นครับ เดินเรือครับ เพราะว่าเราอยู่ห่างมากแล้วกับศัตรู ผมจะเดินไปตรงข้างหน้านิดหน่อยก็ได้ แล้วจะเยื้องไปโซนดี เพราะว่าโซนดีมันโล่งแล้ว แต่ต้องระวังนะครับ เผื่อมีคนโผล่มาตรงกลางเนี่ย ตรงช่องแคบของภูเขาเนี่ย อ่า เมียวโคโดนหนักนะครับ เป้าหมายเราก็ได้สองลำเลย คือนูเรมเบิร์กกับเมียวโคนะ ได้เป้าก็เตรียมทิ้งเลยนะครับ อ่ะ โอเค หืม โอเวอร์สอง เหลือเชื่อครับผม แย่ครับ ทั้งๆที่ทิ้งตรงกลางลำนะ ก็ได้ ได้โอเวอร์ ทั้งๆที่ซิตาเดลก็กว้างระดับหนึ่งเนาะ สำหรับเรือ cruiser ของ Heavy Cruiser ของญี่ปุ่น แปลกเหมือนกัน ทำไมได้เป็นงั้นนะ ผมผลลัพธ์ผมนี่ไม่รู้เลย เกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องมาทำเกมใหม่ ด้วยการใช้ต่อเล่นเหมือนเดิมนะ จิกออกซ้ายครับผม เล็กน้อย เพราะเราจะโจมตีตรงนี้นะ มีอาราบามากับโมงามินะ ที่เป็นเป้าหมาย ซึ่งเราก็โจมตีก่อนเลย แต่ว่าคราวนี้โมงามิเนี่ยเห็นท่าแล้วว่า เอ้ย โดนโจมตีแน่นอน ก็เลยเลี้ยวมาหาเรานะ ฉะนั้น เป้าหมายหลักครับ อาราบามานะ เราก็หลอกไปแล้ว โอเค บินฉีกออกมาครับผม ชิงระยะห่างหน่อย เจอโมนาอยู่ข้างหน้า อ่า ข้างหลังของพวกกองเรือเนาะ เราก็โจมตีโมนาแทนนะ ก็เนื่องจากว่าอยู่โดดๆนะครับ เราก็เล็งเป็นเป้าได้ง่าย โมนาหันหลบแล้ว เราก็ต้องตีวงแล้ว โอ้โห มุมเลี้ยวเขาดีมากด้วยนะ หลบต่อเราได้เลยอะ อ่ะ ไม่ใช่ปัญหาครับ เรามาแก้ด้วยตรงนี้แทน สองลูกครับผม น้ำท่วมหนึ่งด้วยนะ หยิบ เอ พี Bomb มาเล่นใหม่อีกรอบครับ ก็แก้จากสถานการณ์ที่พลาดเมื่อกี้นี้ แคลิฟอร์เนียขอย้ำเรื่องเปิด map เนาะ ซึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งเปิด map ตรงนั้นเนาะ รวมถึงกับเราไปโจมตีโมนาค ตอนนี้เราเพิ่งกลับมา control เครื่องบิน ก็ให้โอกาสหน่อยนะ โอเค ทิ้งเครื่องบิน fighter ไว้ครับ เห็นอลาบามากับโมงามินิดนึง เจอเมียวโคด้วยครับ และโชคุทิ้งเครื่องบิน fighter ไว้ ผมฉีกออกขวาถอยออกมาเลย ไม่เอาครับ เล่นไม่ได้ ยอม อันนี้ยอมไปก่อน เล่นไม่ได้เลยนะตรงนั้น เรามาตรงนี้แทนก็ได้ครับ โอชาคอฟโดนหนักเนาะ ผมจะโจมตีบอสนะครับ หลบหลังภูเขา แล้วก็เตรียมโจมตีครับ บอส โอ้โห เดี๋ยวนะ ถ้าบอสโดนตอหมดนี่ก็เกมไหมเนี่ย จมไหม ไม่จมครับ โอเค เราทิ้ง อ่า โอเค ไม่โดน ก็ช่างไปอะไรแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไอ้บอมเนี่ย โอ้โห ยังจะรอดครับ แคลิฟอร์เนียยังขอย้ำเรื่องอยากได้ Data นะ ซึ่งข้างหน้าก็เห็นแล้วเนาะ แต่ว่าผมก็ไม่รู้จะหาอะไรให้แล้วในเมื่อข้างหน้าก็มีเป้าให้ยิงแต่ไม่ยิงอะ <laughs> อ่ะ เราที่ผมมาตรงนี้คือโจมตีเองนะ โจมตีพวกเรือลำอื่นๆเองเลย อลาบามาโจมตีได้นะ แต่ว่าเกาะกันตออยู่เยอะมากนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะไม่ผิด แคลิฟอร์เนียขอความช่วยเหลือจากผม ซึ่งขออะไร น่าจะขอคือน่าจะอยากยิง
お姉ちゃん特権です。
ทีวีมาก ปิดระเบิดไปครับ นี่นี่ผมไม่รู้นะ อย่าง อย่างที่เราเห็น แต่เราก็ช่วยโจมตีกองเรือตรงนี้อยู่นะ เออ เท่าที่ เท่าที่เห็นเลย มุดหัวโจมตีโมงามิครับ ทิ้งไป โดนท้ายสองลูกครับ ไม่ต้องรอดูผลงานนะ ก็บอมมาแก้ โอเคได้อินคาพาครับ เมื่อเมื่อกี้นี้โมงามิน่าจะกด R ไปแล้ว ฉะนั้นจะไม่มี R มาแก้ไอ้ตรง หางเสือตรงตรงเผาแน่นอน มาเอา เอ พี บอมมาเล่นตรงนี้มีอย่างที่เห็นครับว่า มีนางาโตะกับโมนาคเนาะที่เราพอโจมตีได้นะครับ โมงามิโดนนิวออรินปิดไป ผมปล่อย นางาโตะไว้แล้วกัน เนื่องจากว่าเพื่อนน่าจะปิดได้นะครับ เพราะอยู่ทะเลเปิดมาก โอกาสโดนลุม ยิงจนจมมีสูง ตรงนี้อยู่ อ่าขอบแมป แล้วภูเขาก็บัง เพื่อนไม่ได้เล็ง ก็มาเล็งลำนี้แทนนะกัน ผมบินตามหลังมาเลยนะ ง่ายต่อการเล็งมากขึ้นเยอะ มาดูกันว่า จะเป็นยังไง เพนสามก็ผมได้ซิตาเดลหนึ่งนะ ก็โอเคอยู่ ต่อกำลังไปโดน โดนไม่เลย โดนไหมไม่รู้ อลาบามาครับผมโดนแคลิฟอร์เนียปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ ดิชิดิลเนาะ เมื่อกี้โดน โดนปิดไปนะครับ ด้วยนางาโตะ แต่เป็นนางาโตะที่เราทิ้งไว้นี่ไม่จม ทิ้งไปเมื่อกี้ก็ไม่โดนด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นไรช่างไป นางาโตะจมไปแล้วครับ เดินเรือขึ้นนะครับ เพื่อ อ่า ย่นระยะทาง เดินขึ้นต่อเลย ก็ตามล่าตามโจมตีครับ เป้าหมายเราก็ตามนี้ครับ นางาโตะกับ อ่า นิวเม็กซิโก นูเรมเบิร์ก สี่สี่ ปิด เอ่อ โมนาคไปแล้วนะครับ ก็สกอร์เราฉีกมาแล้วคือ เก้าร้อย แปดสิบสอง นะครับ โจมตีนางาโตะนะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็เดี๋ยวก็ ปิดเกมแล้วแหละ อืม โดนไปสองลูก อินคาพาหนึ่ง และ score point ครับผมครบ หนึ่งพัน ก่อนนะครับ อ่า ก็ได้ประมาณนี้อืม
五航戦の栄光ここにあり。
เกมนี้ไม่ได้ตึงอะไรมาก ชิวๆระดับหนึ่งนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ เอาไว้เจอกันในคราวหน้าผมยังไงก็ไลค์ แชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละ ตอนนี้ต้องไปแล้วนะครับ เจอกันครับ
Moonlight on the ocean's breath. Mm. I walk between the Life and death. 夢の中でも戦う。